สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องพายุไต้ฝุ่นหวามกอค่ะ พายุระดับ 5 นะคะ ฉบับที่ 6 ลงวันที่ 13 พฤศจิกายนค่ะ พายุโซนร้อนกำลังแรงหวามกอ พายุระดับ 4 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 5 และมีศูนย์กลางอยู่ห่างออกไปทางด้าน ตะวันออกของเมืองดานัง ประเทศเวียดนามประมาณ 600 กิโลเมตร หรือที่ละติจูด 15.5 องศาเหนือ ลองจิจูดที่ 113.9 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้น และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามประมาณวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง เกิดขึ้นในช่วงที่ 15 ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ ขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าว เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไปด้วยนะคะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะเราไปฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนค่ะ พศ 2563 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาว ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะคะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็ก บริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงวันที่ 13 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนค่ะ อันหนึ่งพายุโซนร้อนกำลังแรง หวามกอ พายุระดับ 4 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 5 แล้วนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามประมาณที่ 15 พฤศจิกายน จากนั้นจะค่อยอ่อนกำลังลงตามลำดับ ซึ่งจะส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง เกิดขึ้นในช่วงที่ 15 ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ ขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าว เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในภาคต่างๆ ภาคเหนือ อากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีอากาศเย็นกับหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นกับมีลมแรง และมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 20-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะคะ มีอากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะเราไปฟังกองพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา รายงานเกณฑ์และปริมาณน้ำฝนนะคะในภาคต่างๆ ภาคเหนือไม่มีรายงานฝนตกนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเล็กน้อย10%ของพื้นที่ ฝนน้อยมากวัดไม่ได้เลยนะคะ ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะภาคกลางมีฝนตกเล็กน้อย10%ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาคนะคะ วัดได้ 3.4 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อย10%ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 0.4 มิลลิเมตรที่เมืองพัทยาอำเภอเมืองบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 90.4 มิลลิเมตรที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 60.1 มิลลิเมตรที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่มีรายงานฝนตกเลยนะคะ เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นตกคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกานะคะอุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่าน ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:23 นาทีดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:38 นาทีค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:17 นาทีดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:45 นาทีค่ะ สะพานแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:08 นาทีดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:42 นาทีค่ะ และที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:04 นาทีค่ะ และนี่เป็นการรายงานพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะสำหรับวันนี้รายการพยากรณ์อากาศก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ